จนถึงขณะนี้นะคะทางตำรวจยังคงเร่งขยายผลการตรวจสอบในกรณีรับจ้างอุ้มบุญที่ไปเกี่ยวข้องกับชายชาวญี่ปุ่นค่ะหลังจากที่ได้พบเด็กเก้าคนจากห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะ ข้อมูลจากทางตำรวจนะคะจากการตรวจสอบก็พบว่าชายชาวญี่ปุ่นมีชื่อตรงกับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อว่าชิเกตะมิชูโตกิและก็ตรงกับทายาทเศรษฐีชาวญี่ปุ่นที่มีรายละเอียดการเดินทางผ่านเข้าออกประเทศไทยมากกว่า สี่สิบ ครั้งในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาค่ะ เอกสารการเดินทางระบุว่านายชิเกตะมิชูโตกินั้นเดินทางออกนอกประเทศเมื่อเวลา สองนาฬิกาของวันที่ เจ็ด สิงหาคมนั่นก็คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเด็ก เก้า คนในช่วงเย็นวันที่ ห้า สิงหาคม ขณะที่ผู้เช่าห้องพักเลี้ยงดูเด็กทั้ง เก้า คนและผู้หญิงส่วนใหญ่ที่รับจ้างเลี้ยงดูเด็กทั้ง เก้า คนมาจากภูมิลำเนาเดียวกันก็คือจังหวัดแพร่ค่ะ วันนี้ตำรวจขยายผลการสอบสวนไปที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะชื่อ All ไอ วี เอฟ คลินิกเวชกรรมเฉพาะทางสูตินรีเวชตามคำให้การของหญิงคนหนึ่งซึ่งตั้งครรภ์พบพร้อมกับเด็กทั้ง เก้า คน สภาพของคลินิกแห่งนี้นะคะขนย้ายสิ่งของที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยและเอกสารเวชระเบียนประวัติการรักษาของผู้ป่วยออกทั้งหมดแล้วค่ะ และคลินิกจดทะเบียนใบอนุญาตประกอบการสถานพยาบาลโดยแพทย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการมีบุตรยากของโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนั้นเป็นผู้จดทะเบียน ข้อมูลจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยระบุว่าคลินิกที่ขึ้นทะเบียนว่ารับทำเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ทั้งหมดมี สี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศและสถานพยาบาลแห่งนี้ก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ